สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง YouTube เฉาก๊วยไข่ตุ๋น Family เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันเอ่ย ลองดูส่วนผสมดูสิคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มเล้งค่ะ อันนี้จะเป็นกระดูกเล้งนะคะ ประมาณ 1 กิโลนะคะ ที่เราต้องใช้ก็จะเป็นเล้งแบบติดเนื้อนิดหน่อยนะคะ ส่วนผสมนะคะ แล้วก็ที่เราจะต้องใช้ก็จะมีหอมใหญ่1หัวนะคะ ก็จะหั่นลักษณะประมาณนี้นะคะ เพื่อช่วยให้น้ำซุปมีความหวานนะคะ แล้วก็จะมี รากผักชีค่ะ ประมาณ 3-4 ต้นนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยเม็ดประมาณ 1 ช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ ตามสัดส่วนนะคะของหมูที่เราใช้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นปรุงรสในถ้วยนะคะ เราไม่ได้เอาไปปรุงในหม้อ ก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะคะ เราจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนเพราะว่ามันจะเผ็ด แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะเป็นมะนาวค่ะ มะนาวก็ตามชอบ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะหน่อย ส่วนผักที่ใช้ก็จะเป็นชีฝรั่งนะคะ เราจะใช้ชีฝรั่งอย่างเดียววันนี้ ก็ หมูตัวนี้ก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะต้มน้ำเพื่อที่จะเอาหมูไปลวกทำความสะอาดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น น้ำซุปที่เราจะต้องต้มเล้งนะคะ ใช้ปริมาณ 2 ลิตรนะคะ เราก็ นำหมูลงไปลวกเลยค่ะ อันนี้คือน้ำซุปที่เราเตรียมจะต้มเล้งนะคะ ประมาณ 2 ลิตร ก็เริ่มร้อนแล้วก็ใส่ รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ดที่เราทุบๆไปแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ หอมใหญ่ด้วยค่ะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลย ไฟที่จะต้มซุปนี้นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เราใช้ไฟอ่อนแล้วก็เราจะตุ๋นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตุ๋นกระดูก ส่วนเล้งนะคะก็ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วก็เอามาลงใส่หม้อน้ำซุปเลยนะคะ อันนี้ที่น้ำซุปที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้จะเป็นเล้งที่เราลวกแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาลงไปในหม้อเลยนะคะ อันนี้เราจะตุ๋นใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องปิดฝาหม้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะส่วนเครื่องปรุงที่เราใช้นะคะ ก็จะมีเกลือ เราจะใช้เกลือประมาณ 1 ช้อนชานะคะ อย่างที่บอกค่ะ การที่เราตุ๋นไฟอ่อนๆก็จะทำให้น้ำซุปของต้มเล้งใสนะคะ น่ารับประทาน อันนี้เราจะตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันหลัง 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประมาณไหน น้ำซุปที่เราปรุงไปเมื่อกี้ก็จะมีใส่คนอร์ 1 ก้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เล้งเราก็จะประมาณนี้นะคะ 1 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะ อันนี้เครื่องปรุงที่เราใส่ไปก็จะมีคนอร์ก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เกลือแค่นั้นเองนะคะ น้ำปลาเราก็ไม่ต้องใส่ลงไปในน้ำซุปนะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปในหม้อ เพราะว่ามันจะคาวนะคะ มันจะมีกลิ่นคาว เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันข้างนอกนะคะ ปรุงในถ้วย แล้วเดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันนะคะ วันนี้มีเมนูนึ่งปลาด้วยนะคะ ปลาทับทิม ร้อนๆเลย ผักอยู่ข้างล่างนะคะ อีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตักต้มเล้งใส่ถ้วยกันนะคะ แล้วก็ปรุง แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำซุป ปรุงในถ้วยก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มะนาวประมาณ 1 ลูกนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำซุปที่เราปรุงเมื่อกี้นะคะ มีมะนาวแล้วก็น้ำปลานะคะ อันนี้เราก็จะตัก ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยก็เติมพริกเลยนะคะ เติมพริกตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นชีฝรั่งนะคะ ที่เราซอยไว้ แล้วก็พริก แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กับเมนูต้มเล้งนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะมีเมนูข้างเคียงค่ะ วันนี้นึ่งปลาทับทิมค่ะ ร้อนๆเลย ใส่ผักไชยามะเขือแล้วก็ฟักทองนะคะ พร้อมด้วยตำแตงค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันเนาะ อันนี้ต้มเล้งที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้ม 1 ชั่วโมง เนื้อเปื่อยประมาณไหนนะคะ หลังจากที่เราต้มไป 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ จะได้เล้งประมาณนี้ ถ้าเกิดใครที่ชอบเปื่อยมากๆ ก็ต้องใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ต้มเล้งที่เราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ วันนี้ไงก็ฝากทางช่อง YouTube นะคะ เฉาก๊วยไข่ตุ๋น Family นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นเมนูอะไร แต่วันนี้ก็ขอทานต้มเล้งแซ่บๆก่อนนะคะ มาค่ะ